กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านท่านอาจารย์คัมภีร์ท่านโฆษกนะครับวันนี้เป็นเรื่องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการในการสืบเส้นเงินนะครับของผู้กระทำความผิดในกรณีนายแพทย์บุญวนาสินนะครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผมนายแทนคุณจิตติอิสระนะครับตามที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับสำนวนจากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษกรมสอบสวนพิเศษนะครับและมีการสั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผู้ถูกกล่าวหาก็คือนายแพทย์บุญวนาสินกับพวกรวมสิบหกคนนะครับและได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะมีความเห็นสั่งฟ้อง ผู้ต้องหาฐาน ร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนะครับเหตุเกิดประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมานะครับ แล้วก็จน หลายกรรมหลายวาระนะครับทั้งในท้องที่สน.เขตห้วยขวางนะครับ บางกอกน้อยและก็หลายท้องที่นะครับคิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็ในการนี้ทางสภาสมาคมธรรมาภิบาลมูลที่ธรรมาภิบาล และ ต่อต้านทุจริตนะครับรวมทั้งชมรมสันติประชาธรรมประชาธรรมนะครับถือเป็นองค์กร โดยเฉพาะทางสภา สมาคมธรรมาภิบาลนะครับถือเป็นองค์กรตามราชกิจจานุเบกษาหน้าหนึ่งร้อยสิบสามเล่มสามร้อยสามสิบห้าตอนที่ห้างอลงวันที่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเล่มที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับตอนที่ห้าสิบเอ็ดงอลงวันที่สิบห้ามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริม ด้านธรรมาภิบาลและต่อต้านการทุจริต ด้านสาระสำคัญในคดีที่อ้างถึงนี้เกิดมูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมากดังนั้นทางสภาสมาคมธรรมาภิบาลมูลที่ธรรมาภิบาลและต่อต้านทุจริตนะครับจึงกราบเรียนมายังท่านประธานดังนี้นะครับขอให้ท่านประธานได้โปรดพิจารณา ให้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพนักงานรัฐตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และ ตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำเนินการสอบสวนโบรกเกอร์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกลั่นกรองระหว่างผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ จากกรณีการออกหุ้นกู้ยืมของบริษัทหลักทรัพย์ของนายแพทย์บุญวนาสินกับพวก ที่อาจเข้าข่ายการกระทำอันเป็นการสนับสนุนให้เกิดการกระทำในลักษณะตัวการด้วยหรือไม่ที่ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับ เพื่อแยกจากผู้ที่รับความเสียหายอย่างแท้จริงและระงับใบอนุญาตในการดำเนินกิจการอันอาจเข้าข่ายเกี่ยวข้องกับพยานบุคคลและพยานเอกสารตามมาตรา สิบหกทับหก แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้อสองนะครับขอกราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรโปรดพิจารณาให้กรมสรรพากรซึ่งถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามกฎกระทรวงว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการกรมสรรพากรกระทรวงการคลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเข้าตรวจสอบทำการทำนิติกรรมระหว่างผู้ถูกกล่าวหากับผู้ที่เป็นเจ้าเจ้าหนี้ตามสัญญากู้ยืมและหุ้นกู้หรือหุ้นกู้นะครับทั้งที่มีหลักประกันและ ไม่ได้มีหลักประกันต่างๆเพื่อตรวจสอบการได้ประโยชน์ในอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่และ เมื่อมีรายได้เกิดขึ้นได้ดำเนินการชำระภาษีประมวลรัชดากรถูกต้องหรือไม่ตาม ว่าด้วยการแบ่งส่วนราชการกรมสรรพากรกระทรวงการคลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับสามขอกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับโปรดพิจารณาให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ โปรดอายัดบัญชีผู้ที่ได้กระทำนิติกรรมสัญญาต่างๆกับผู้ถูกกล่าวหาเพื่อตรวจสอบว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันในลักษณะสนับสนุนให้เกิดการกระทำในลักษณะการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่จนกว่าคดีจะถึงที่สุดตามมาตราสามวงเล็บสามแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่นะครับข้อสุดท้ายขอกราบเรียนท่านประธานนะครับโปรดพิจารณาให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นะครับซึ่งถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตามพระราชบัญญัติ กรมสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเรียกสอบขยายผลทั้งโบรกเกอร์ และคู่สัญญาทั้งหมดเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับว่ามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอันเป็นการได้รับผลประโยชน์ร่วมกันจากการกระทำผิดนี้ด้วยหรือไม่พร้อมยึดหรืออายัดทรัพย์ในสิ่งที่ค้นพบหากพบว่ามีส่วนสนับสนุนนะครับหรือการตัวการที่พึงได้รับประโยชน์จากการกระทำความผิดดังกล่าวตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ประกอบมาตรา ยี่สิบสี่ และมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติกรมสอบสวนคดีพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับดังนั้นสรุปนะครับว่าทางสภาสมาคมธรรมาภิบาลมูลที่ธรรมาภิบาลและต่อต้านการทุจริตนะครับก็อยากจะนำกลับเรียนมาเนื่องจากว่ามีการสั่งฟ้องไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทันห่วงเวลาพอดีแต่ในส่วนของผู้เสียหายนะครับที่ยังมีความรู้สึกว่าเอ่อเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่มีการโยกย้ายถ่ายโอนก็ดีการขายก่อนก่อนหน้านี้ก็ดีผมได้มีการติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ได้มีการไปยื่นคัดค้านในกรณีของการที่มีการขายหุ้นกู้นะครับขายทอดตลาดนะครับเมื่อประมาณวันที่หกนะครับ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังมีทรัพย์สินอื่นๆโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ยังไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบุคคลใกล้ชิดนายแพทย์บุญวนาสินนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินการนำตัวนายแพทย์บุญวนาสินกลับมารับโทษ รับโทษในคดีอาญานี้ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทางสภา สมาคมธรรมาภิบาลมูลนิธิธรรมาภิบาลและต่อต้านการต่อต้านทุจริตเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเราถือว่าถ้ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์นะครับ บ้านเมืองก็จะเดินหน้าไปในฐานะเป็นบ้านเมืองที่มีนิติรัฐนิติธรรมอย่างเข้มงวดนะครับ จึงใคร่ขอกราบเรียนมายังท่านประธานผ่านท่านโฆษกท่านอาจารย์คัมภีร์นะครับ ได้โปรดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม และดำเนินการตามหน้าที่อำนาจหน้าที่ดังกล่าวนะครับ ด้วยตามหลักธรรมาภิบาลตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ จึงกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ขออนุญาตกราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักยิ่งวันนี้สภาสมาคมธรรมาภิบาลมูลนิธิธรรมาภิบาลต่อต้านทุจริตได้มากราบเรียนนำหนังสือมายื่นต่อ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งหัวใจสำคัญของเรานั่นก็คือหนึ่งนะครับเราต้องการที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐเนี่ย ตามที่หนังสือที่ได้กล่าวถึงเนี่ย ได้รวบรวมพยานหลักฐานได้สอบสวนเพิ่มเติมเราควรที่จะคัดแยกนะครับในเรื่องของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์แต่ยัง กระทำการอยู่ในลักษณะกึ่งผู้เสียหายหรือไม่ตรงนี้ซึ่งถ้าหากกรต ดี เอส ไอ ปปงและกรมสรรพากรเนี่ยได้เข้าตรวจสอบอย่างแท้จริงผมมีความเชื่อมั่นผมมีความศรัทธาและผมมีความมั่นใจนะครับหนึ่งครับมีความเชื่อมั่นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งหน่วยงานทั้งสี่หน่วยงานเนี่ยมีความเพียบพร้อมในเรื่องของกฎหมายมีความเพียบพร้อมในเรื่องของบุคคลกำลังคนที่จะเข้าไปตรวจสอบทั้งเส้นเงินทั้งนิติกรรมทั้งสัญญาต่างๆนะครับอันนั้นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆที่กล่าวถึงเมื่อข้างต้นนี้ มีความเพียบพร้อมประการหนึ่งก็คือมีความเป็นวิชาชีพในเรื่องของการสืบสวนสอบสวน ฉะนั้นเนี่ยควรที่จะแยกในเรื่องของผู้ที่สนับสนุนตัวการ อยู่ในขณะนี้ที่ยังไม่ได้ถูกกล่าวหาที่ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมให้ได้รับผลแห่งการกระทำในครั้งนี้เนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มูลค่าความเสียหายของผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีจำนวนมากฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจึงได้นำกราบเรียนมาอย่างท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านสามารถที่จะสั่งการหรือท่านจะอำนวยความสะดวกให้หน่วยงานราชการเหล่านี้ไปดำเนินกิจการตามหลักธรรมาภิบาลต่อไปและจะได้คืนความยุติธรรมชดเชยชดใช้เยียวยาให้กับผู้เสียหายและผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยให้ได้รับโอกาสกลับคืนมาสู่สภาสถานะดังเดิมดังที่เขาเคยเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ขออนุญาตนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนมาณที่นี้ครับขออนุญาตขอบคุณครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านดร แทนคุณจิตอิสระนะครับ ได้นำเอาท่าน สภา สภาสมาคมธรรมาภิบาลนะครับ ของมูลนิธิธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตนะครับ ได้มานำเสนอในกรณีของคุณหมอบุญนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ผู้ที่รับผิดชอบเฉพาะคุณหมอบุญอย่างเดียว แต่มีส่วนราชการต่างๆ ต้องค้นหาเส้นทางการเงินนะครับ เพื่อเอามาเยียวยาให้กับผู้ที่เสียหายในกรณีนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ เราจะต้องหาเงินต่างๆที่ผู้เสียหายนั้นนะครับได้รับผลกระทบต่อการที่ได้มีการยักยอกเงินอันนี้นะครับ ผมจะนำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้สั่งการนะครับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นแจ้งไปยัง หน่วยงานของราชการนะครับ ทั้งสี่ สี่หน่วยงานด้วยกันนะครับ ได้ดำเนินการต่อไปนะครับ ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรที่จะสอบถามนะครับ